ขายไปแล้วขายแล้วใส่หกล้อไปเมื่อเช้า สองคัน ได้ป่ะ
แต่จะก็ว่าเอานี่ผูกจังซี่
เนี่ยไว้ขึ้นเริ่มมา
มัดอยู่ว่ะล่ะเออ
ก็รูดออกมา
รถไปย่างตั้งไม่เด้อ
มันขึ้นนะ
เออ ไปรถพ่อเพิ่นสิพาเฮ็ดดอกเตา อ่า บุญหลายตัวเฮา
หลายแล้ว
องค์พ่อเพิ่นมา
คน
เออได้สมปูนก็ได้น้ำหมูอยู่ดอก
เฮาก็ไปพ้อคนมีบุญนี่แหละ
มันยากเฮ็ดจังไดเนาะยากยาก
อืม
ปู่ย่าเพิ่นให้แต่คนมีบุญนั่นน่ะนำพานำทาง
เห็นบ่มีบุญก็จังได้แล่นเข้ามา
อืม
หาเงินหาคำโอ้ย
เออเพิ่นนั่น
ว่านเพิ่นเดียวมาว่าบ่อยู่เดี๋ยวมาฝากไว้บ่มาเลยบ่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 นั่นเป็นของเป็นมื้อนี้ว่าได้วันแท้มันเป็นมื้อวันที่แปดที่เพิ่นอยากเอามา
หมู่ว่านนี่หนูว่านี่ มันบ่พร้อม จ้าเพิ่นเลยบ่ให้มาแม่นบ่
โอ้วางสันติพ่อ
เอ อมันเป็นวันที่แปดเฉพาะมันบ่พร้อม
พ่อฮู้จักแล้วติบ้านนี้ว่าติ
เราฮู้จักแล้วฮู้จักแล้ว
ฮู้จักแล้ววันนี้ปู่ย่าเพิ่
เออว่า
ฮู้จักแล้วเพิ่นบ่ให้มาเพิ่น
นบ่ให้มาว่าติ
เพิ่น
บ่ให้มาเลย
โอ้
กันสิมีแต่ผู้เดียวโอ้มีสองคนเฒ่าๆอันซุ่มขาเป๋ๆจังได๋สิเฮ็ดได้ว่าซั่น
เออ นั่นแล้วก็เลยว่า
บ่มันมื้อนี้มื้อดีวันที่
บอกพ่อแล้วถอยก่อนว่าซั่น
มื้อนี้มื้อดีเพิ่นก็เลย
แปด
เออ
ว่าให้มามื้อนี้เนาะก็เลย
บอกพ่อเพิ่นถอยก่อนเด้อก็เลยว่าจั่งซี้
เออ นั่นล่ะ สาธุสาธุสาธุ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงอัญเชิญคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงเสด็จลงมาเป็นองค์ประธาน มื้อนี้ข้าพเจ้าการเวลานี้มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพพระองค์มาเสด็จมาเป็นองค์ประธาน เพื่อที่จะได้บรรจุแผ่นทองดวงชะตาลูกหลานได้ฝากน้ำซื้อไว้นี่ใต้ฐานองค์พระพุทธรูป องค์พระศรีอริยเมตไตรในการสร้างบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดา สักเคกาเมจรูเปจันตริเควิมาเนติเปรเถชคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุเมเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยคคันธปนาคาติขันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรยมทันตาสาธุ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 เด้อเทพไทยเทวาเทวดา เมื่อนี้ตัวตนผู้ขากายสังขารได้มาถึงโรงรอ
เชียงยืน
ของ ของ
ตำบลเหล่าบัวบาน
ของผู้ใดโรงรอท่องหยังวางไป
บ้านหล่อทองคำเชียงยืน
ลงรถ
โรงรอทองคำเชียงยืนบ้านเล่าบัวบาน
บ้านหนองล่าม
บ้านหนองลามตำบลเล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอเชียงยืน
มือนี้น้ำนี่ซื้อนี่ล่งรอนี่ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาพระแม่ธรณีภูมิเจ้าทีเจ้าทีเจ้าทางปูตาลักบ้านก็ดีมองนี่ก็ดีข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกๆพระองค์จงเสด็จลงมาเป็นองค์ประธานเป็นพยาน ในการอัญเชิญ มื้อนี้ข้าพเจ้าจะขอผูกดวงชะตาลูกหลานบริวารที่ได้นำสื่อนำเสียงมาฝากไว้ที่ได้สร้างเอาบุญกุศลมาหล่อหลอมเป็นองค์พระศรีอริยเมตไตรไปถวาย ในการเบื้องหน้าวันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้ก็ขอให้เป็นบารมีเทพไทยเทวาเทวดามาห่วมสร้างมารวมสยุมพรในการมือนี้ก็ขอให้สิ่งดีๆนั่นจงมาเกิดให้เห็นท่านตาเห็นท่านใจ ในการเบื้องหน้าล่องรอหมองนี้เป็นล่องรอที่สืบทอดพระพุทธศาสนานำพาลูกหลานเข้าสู่ห่มกาสาวพักขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ที่ห้า ก็ขอนำพาสิ่งดีๆนั่นจงมาสยุมพรนำกันมาหล่อหลอมเป็นองค์พระศรีอริยเมตไตรให้ดึงบารมีลูกหลานให้ดึงบารมีล่องรอผู้สร้างผู้แปลงให้โชติช่วงชัชวาลในการเบื้องหน้าให้มีชื่อเสียงโด่งดังให้มีบุญบารมีหนุนนำคำจุนให้ลูกให้หลานได้มีอยู่มีกินมีใส่ในการเบื้องหน้ามือนี่เป็นมือดีมือนี่เป็นมือโชคเป็นวันมงคล วันที่ห้าลูกหลานขอพร กับปูหน้าข้าเมยาหน้าขี้ปูฤาษี มือนี่ที่มาที่อยู่นะจอมปลวกหมูสีก็ดีมือนี่ก็ขอพรบารมีที่จุดใด สามเจ็ดเก้าหรือหกเจ็ดสามหรือเก้าเจ็ดสามที่ลูกหลานได้เห็นนั่นก็ขอให้เป็นสิ่งมงคล ให้เห็นท่านตาท่านใจงวดที่สิมานี่ก็ให้ลูกหลานได้ทั่วหน้าทั่วตาให้กินบ่บกให้จกบ่ลงล่องรอมองนี่ก็เป็นล่องรอทองคำให้ยั่งยืนน่านสืบไปก็กาลบัดนี้ก็ข้าเทิน ปักกลางแก้งปักกลางแก้งอธิษฐานให้มันหุงคือแสง เออแต่มันก็น่าจะสูอีก
เหลืองเหลือง
สาธุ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 
ไปยัง
เอาไหว้พระเฮาแล้วก็สวดกำลังวัน
มาแม่ปูเงิน ตูมาไหว้พระ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สาวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
ขออนุญาต
สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงรคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาทุติยามปิยังพันเตวิสุงวิสุงรคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยามปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาติวาคปะโทพุนังสนุปวเทถาสติรสามธรรมสาริโกโรตนุอธิกโรโตปสุโนปัสสมริจาจาวิโทพุสมาสมาระวะคปะโสปิติอิติวะคปะโทพุนังสนุปวเทถาสติรสามธรรมสาริโกโรตนุอธิกโรโตปสุโนปัสสมริจาจาวิโทพุสมาสมาระวะคปะโสปิติอิติวะคปะโทพุนังสนุปวเทถาสติรสามธรรมสาริโกโรตนุอธิกโรโตปสุโนปัสสมริจาจาวิโทพุสมาสมาระวะคปะโสปิติอิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระอาทิตย์เทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระจันทร์เทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมกุศลธรรมมากุศลสามปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระอังคารเทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่นี่ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระพุทธเทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองสีพระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมสามพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระฤหัสบดีเทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองสีพระพุทธคุณังพระธรรมเมตตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภัยกุศลธรรมากุศลธรรมากุศลสามปานโนอิติปิโสภควาอรหังสามสามพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระสุขเทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปานโนอิติปิโสภควาอรหังสามสามพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระเสาเทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปานโนอิติปิโสภควาอรหัง มาสามพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระราหูเทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปานโนอิติปิโสภควาอรหังสามสามพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระเกศเทวาเสด็จลงมารักษาสถานที่แห่งนี้ทั้งสิบสองราศีพระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังคีนีพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสดใสรักษาภายในกุศลธรรมมากุศลธรรมมากุศลสามปานโนอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาจงนำพาให้ลูกให้หลานชื่อปีเดือนวันเกิดนามสกุลชื่อนี้นามนี้บัดนี้ถึงเวลาแล้วพวกข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านจงเสด็จลงมารับชื่อนามสกุลปีเดือนวันเกิดของลูกของหลานให้ไปลงใส่ฐานองค์พระศรีอริยเมตไตรโย ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพไทยเทวาเทวดาที่ลูกหลานอัญเชิญมาทั้งเจ็ดมือเจ็ดวันกำลังวันนั้นขอให้พลังบารมีเจ้าทีมองนีภูมิเจ้าทีมองนีเทพไทยเทวดามองนีจงดูแลปกปักรักษาฐานรอทองคำ อยู่อำเภอเชียงยืนมองนีที่ข้าพเจ้าได้มาอัญเชิญได้มาบอกมากล่าวฐานนี้จงให้เป็นทีนำผ้าแห่งแสงสว่างความสุขความเจริญก้าวหน้ามั่งมีสีสุขให้ลูกหลานทุกคนทุกคนให้กินบ่บกให้จกบ่ลงให้มากนามีหนามีตารอฐานมองนี่กลายเป็นฐานทรัพย์ฐานสมบัติของลูกของหลานสืบไปก็การละบัดนี้เทิน โอ้ยมันคือดีแท้เงินบัดนี้แม่ สวดเอาเด้อบัดที่นี่กำลังวันดีกำลังวันฐานทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาสวดกำลังวันนำ เนี่ยมันจะได้ วันใดก็เฮาก็สิได้แข็งแรงแข็งแกร่งทุกมื้อทุกวัน
กำลังวันแบบใดพอ
นี่แหละสวดวันหันล่ะ
ที่ว่าหัน
สวดวันหัน
ของเฮามีอยู่เด้เนาะ
นั่นล่ะก็สวดเอา
อยู่ในหนังสือ
เออบัดนี้ เฮาได้เวลาไปได้ฐานได้หยังไป
แล้วนี่ไป
ส้มปูนนี่พ่อ
เออ
แล้วไปสิไปลั่นข้อง
ลั่นคล้องโหลดย่าย
เออ
นั่นเลยติ
เออลั่นโหลด
ลันเลยลันเลย
เลย
เออลันเลย บัดนี้เจ้าก็สิเอาชยันโตตอนห่อนี่ลงใส่
อ่าค่ะ
นี่ อันนี้ที่ท่านให้มาเนี่ยท่านให้มานะ อ่าท่านจะเออเจ้าหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นให้มา
สาธุขอให้
โอ้
อันนี้เขาก็สิเป็นอ่าเป็นเม็ดเลือดของ
ดังฮอดสามโลกสามไตรภพพุ่นเด้อ
อ่าของพระพุทธเจ้า อันนี้ของอาจารย์สมชัยกับพระอาจารย์เพิ่นให้มาก็สิเอาลง แก้วสารพัดนึกก็มีเขาก็สิเอาลง ปีเดือนวันเกิดของลูกของหลานทุกคนที่ฝากเอาไว้ แล้วก็ซื้อที่ลูกหลานไปหาปู่เด้อซื้อปีเดือนวันเกิดปี
ขอลูกให้ลูกมีบุญให้ลูกมี
เออลูกหลานไปมาลูกหลานเอาให้ปู่ก็สิเอามาลงฐานทรัพย์นี่ให้
นี่นะ
นี่ของดีวันไหว้ครูใบพลูที่ปู่เพิ่นเอามอบให้ก็สิเอามาลงให้หมด ทุกอย่างทุกแนว
ทั้งของขลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แม่นมื้อนี้เฮาก็ได้
สาธุ
เออมาถือ
ฐานรอน้องรามซึ่งยื่นจะ
เออ
เป็นบุญที่พ่อได้มาได้มือนี้ลูกหลานก็
อืม
ดีใจ
อืม
หลายอีหลีล่ะพ่อคือถามว่าหนูบ่นึกบ่ฝันว่าหนูสิ
อืม อืม
คือคนมีบุญที่ที่ได้มาให้ลูกมีบุญเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่น
ลูกก็ขอ
อาสาธุสาธุ
ขอบคุณพ่อหลายๆ
ขอขอ ขอกราบไหว้พ่อตรงนี้ด้วยค่ะว่า
เอออาสาธุสาธุเด้อเทพไทยเทวาเทวดา ขันอันนี้เป็นขันแก้วขันคำขันอันนี้เป็นขันคู่ขันบูชา ผู้กสิย่อยกให้ลูกให้หลานได้ถ่ายทอดพระพุทธศาสนาสืบไป
พ่อ
บัดนี้ถึงกาลเวลา ผู้มอบอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาเทวดา เพิ่นได้มอบอำนาจแล้วเพิ่นได้ย่อยกไว้แล้วก็ขอสิ่งนั้นเอาไว้เหนือเหนือหัว
สา
เหนือเศียรเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นผู้ถ่ายทอด องค์พระพุทธศาสนา องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระศรีอริยเมตไตรโย จงอยู่ในหัวใจอยู่ในดวงจิตอยู่ในสติปัญญา ให้ยกขึ้นไว้เหนือเศียรเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม องค์พระศรีอริยเมตไตรโย องค์นี้ก็สินำพาให้เฮาไปถึงที่หมายปลายทางที่เฮาได้คิดได้จิตอธิษฐานสืบไปก็ขอให้ชัยโยชัยยะชัยยะชัยยะชัยชนะจงมาเกิดศัตรูหมู่ม่านทั้งหลายทั้งปวงจงแคล้วคลาด
จ้าจ้า
หมู่ม่านทั้งหลายจงพินาศ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปองค์พระศรีอริยเมตไตรจงบังเกิด เปิดทั้งภพเปิดสี่ทิศสี่ทางให้ลูกให้หลาน นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปก็ข้าเทิน
สาธุลูกขอน้อมรับที่จะเดินทาง
เออ นี่
ลูกสิทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้ไว้แล้วค่ะคือ ทำพวกลูกก็ทำค่ะเดินทางพระพุทธศาสนาลูก
อืม
น้อมรับรับใช้พระพุทธศาสนาสา
อ่าสาธุสาธุปู่เวสสุวรรณจงปราบม่านทั้งหลายทั้งปวงปู่เวสสุวรรณจงนำพาเปิดทางสายบุญให้ปู่เวสสุวรรณได้บุญได้กุศลได้บารมีปีนี้เป็นปีปีเปิดของปู่เวสสุวรรณก็ขอให้ปู่เวสสุวรรณนั้น จงนำพาลงรอหม่องนี้ให้ไปถึงที่หมายปลายทางอย่าให้แตกอย่าให้ล้าวลงรอหม่องนี้ให้เป็นเรื่องรอที่สามัคคีตุ้มเอาพี่ตุ้มเอาน้องตุ้มเอาสายบุญของเฮาให้ได้
หลั่งไหลเข้ามาเด
เออ้
อสมพรปากเด้อพ่อเอ้ยสาธุสาธุ
เออ สาธุสาธุอ้าวเอา นกเอาบัดนี้ไปบัดที่นี่นี่ละสิ่งที่ปู่เพิ่นให้แล้วก็นับไป
ข้าพเจ้าได้ น้อมมาจากพ่อลูกก็ขอน้อมรับรับใช้พระพุทธศาสนาขอให้
อืม
ให้ลูกเจริญรุ่งเรืองให้ลูกนำพา
อืม
พี่พาน้องได้มาสร้างพระพุทธศาสนาลูกก็ยินดีค่ะสาธุสา
สาธุอ่าไป
ธุสาธุ
บัดนี้เฮาก็ได้เวลาเวลาแล้วบัดที่นี้เฮาเอาไปลงฐานบัดที่นี้ นะครับอันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพิธีมอบ โอ้ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง นะครับมื้อนี้ อาจารย์สนชัยสิเป็นลันของชัยลันละคั่ง แล้วก็เป็นอันว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ลั่นระฆังเพื่อเบิกฤกษ์ ฤกษ์งามยามดีขอพรบารมีเทพไทยเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬชั้นเทพชั้นพรหม ชั้นนรกก็ขอให้รับรู้รับทราบมื้อนี้เวลาดีก็ขอให้ท่านจงมาสยมพรเปิดเบิกฤกษ์เบิกชัยนำกันกับลูกกับหลาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องตามฮอยอารยธรรมเฮาสินำพาพี่น้อง นะครับ ไปจนฮอดมือทอดถวายเด้อ เอาฝากไว้นะครับ